ช่วงสุขีกัมปนีโดย TVO บริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชน ความสุขในการทำงานเกิดขึ้นได้ทุกที่ทำให้คุณเก่งกลับมาสร้างแบรนด์ของตัวเองอย่างบ้านเกิด ด้วยผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายทอมือในชื่อยาโนครับ
ที่มาของยาโนเนี่ยที่จริงเริ่มต้นจากตัวเองอยู่ในวงการด้านงานออกแบบ แล้วก็ตัวเองคิดอยากจะกลับมาอยู่ที่บ้าน แล้วอยากจะมีอะไรทำสักอย่างหนึ่งเราก็เริ่มทำงานที่ตัวเองชอบก็คือเรื่องของงานหัตถกรรมผ้า เราเริ่มต้นในการตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนก่อน เน้นเรื่องของการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน นั่นก็คือการทำงานปักและก็ด้นมือ ทุกคนจะมีความถนัดในการเย็บปักถักร้อยกันอยู่แล้ว ตลาดต่างประเทศก็ค่อนข้างนิยมพอสมควร คือเราต้องการอยากจะให้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันสามารถอยู่คู่กับชุมชนเราได้ เราก็เริ่มอาศัยสิ่งที่เราต้องการมากกว่า นั่นคือทำงานอย่างมีความสุขมาแบ่งปันให้กับคนอื่นๆ ก็ทำให้ ทุกคนเนี่ยมีความสุขในการทำงานร่วมกันกับเรา
ตรวจสอบความพอดีของคุณได้ที่แอปพลิเคชันพอดี แอปที่จะช่วยกระตุกต่อมความพอดีในตัวคุณ ช่วยให้ชีวิตดำเนินไปอย่างราบรื่น รู้จักความพอดีในชีวิต สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง Android และ iOS ทุกหนึ่งดาวน์โหลดเท่ากับร่วมบริจาค1บาทโดยไม่หักค่าใช้จ่าย มอบให้มูลนิธิชัยพัฒนาทำบุญง่ายๆ แค่คลิกเดียว ติดตามข่าวสารและร่วมทำสิ่งดีๆนี้ได้ทาง Facebook และเว็บไซต์ sukeecompany สนับสนุนโดย TVO บริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชน สร้างสรรค์ด้วยใจเพื่อสังคมไทยเติบโตอย่างยั่งยืน